การเพียนสั่งสมบุญบารมีและมันทำใจหยุดนิ่งเพื่อให้เขาถึงพระรตนตาัยภายในให้เขาไปสัมผัสกับแหล่งของความสุขที่แท้จริงและความบริสุทธิ์ภายในนับเป็นสิ่งที่มีคุณค่าอย่างสูงสุดเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปจากผู้มีทุกข์ ก็มาเป็นผู้มีความสุขจากผู้ไม่รู้ก็กลายมาเป็นผู้รู้แจ้งได้รางวัลแห่งความเพียรพยายามเพื่อทำใจหยุดนิ่งนี้นะเป็นรางวัลชีวิตที่มีค่ายิ่งกว่าเหรียญตราใดๆในโลกเป็นรางวัลแห่งความสุขความสมปรารถนาที่มวลมนุษยชาติต่างก็แสวงหากันมา ตลอดชีวิตใจหยุดคือสุดยอดของรางวัลที่เราสามารถให้กับตัวเราเองได้และใจหยุดนิ่งก็เป็นเหตุให้ชีวิตเราปลอดภัยในระหว่างการเดินทางไกลในสังสารวัตรกระทั่งได้บรรลุถึงจุดหมายปลายทาง่อที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะ พระสัมมาสมัมพุทเจ้าตรัสไว้ในมาคสูตรว่าปเพวะทานาสมโนก่อนให้มีใจผ่องใสถ้าทังจิตตังภาษาทเยขณะให้จิตก็ผ่องใสทัตวาอัตมโนโหติครั้นให้แล้วก็ชื่นใจ เอสาญ,ญัณสศะสัมปทานี้คือความสมบูรณ์แห่งยันสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ณภูเขาคิจกูดกระไลกรุงราชเครืมานพชื่อมาคะ,ะเป็นนักสังคมสงเคราะห์เพราะเป็นผู้มีจิตเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงได้บริจาคทานให้กับพวกยาจกวันิพกพระเนจรและคนกรรมพระระมไปถึงถวายทานกับนักบวชนอกพระพุทธศาสนาเพราะเขาเข้าใจว่าเป็นพระอรหันต์แต่เนื่องจากเขาเป็นคนมีปัญญาจึงฟอดสังเกตผลแห่งทานที่ตัวเองได้ทำไปว่าเกิดประโยชน์ใหญ่เพียงใด ก็พบว่าแม้ตัวเองจะบริจาคทานมากขนาดไหนก็ไม่เห็นว่าคนที่มารับทานจากตนจะกลายเป็นคนดีมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับของสังคมหรือจเจริญรุ่งเร,องเรืองในชีวิตเหมือนกับคนอื่นๆเลยคนที่อยากจนก็ยังจนอยู่วันยังคำ่ำ คอยแต่จะมารับทานอยู่นั่นแหละที่เป็นคนกำพราก็ไม่เห็นจะพัฒนาคุณภาพชีวิตให้สูงขึ้นส่วนทานที่ถวายกับนักบวชตนเองก็ไม่รู้ถึงคุณธรรมภายในของท่านว่าเป็นสมณนะหรือเป็นพระอรหันต์หรือเปล่าจึงวิตกว่าทานที่ให้แก่คนกำพระและคนเดินทางที่มาถึง จะเป็นทามีผลมากหรือไม่หนอเขาเฝ้าเก็บคำถามนี้เอาไว้ในใจไม่กล้าถามใครจนกระทั่งได้ฟังเรื่องราวของพระสมมาสมุริเจา้าจากเพื่อนว่าพระสมณะโคโดมผู้ออกบวชจากตระกูลคัติยาลาชทรงทราบอดีตปัจจุบันและอนาคตจึงคิดว่า เมื่อพระองค์ทรงเป็นสัพพัญญูก็จะต้องรู้ผลแห่งการบริจาคทานที่เราสาทำเอาไว้มากมายว่าแล้วก็ไม่หลังเลได้ชวนกันไปกับเฝ้าพระพุทธองค์เมื่อผ่านการปราศัยพอให้ระลึกถึงกันแล้วเขาก็นั่งน่าทิควรส่วนข้างหนึ่งแล้วก็ได้ทูลถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระโคโดมบูเจเิญข้าพระองค์น่ะเป็นทายกเป็นทานบดีเป็นผู้รู้ความประสงค์ของผู้ขอควรแก่การขอย่อมสแสวงหาพอกรัพย์โดยธรรมครั้นสแสวงหาได้แล้วย่อมนำพอกรัพย์ที่ได้มาโดยธรรมถวายแก่ปฏิกะหกหนึ่งองค์บ้าง สององค์บ้างสามองค์บ้างไปถึงหนึ่งร้อยองค์บ้างหรือยิ่งกว่านั้นบ้างข้าแต่พระโคโดมพุ้เจริญเมื่อข้บพลงถวายทานอยู่อย่างนี้บูชายอยู่อย่างนี้จะประสบบุญมากหรือไม่หนอพระผู้มีภาคเจ้าตรัสให้กำลังใจว่าดูก่อนมานพ เมือ่อท่านให้อยู่อย่างนั้นบูชาอยู่อย่างนั้นย่อมประสบบุญมากแท้ดูก่อนมานบผู้ดแลเป็นทานนบดีรู้ความประสงค์ของผู้ขอควรแก่การขอย่อมสแสวงหาโภกทรัพย์โดยธรรมครั้นสแสวงหาได้แล้วก็ะดมโพกทรัพย์ที่ตนได้มาโดยธรรม ถวายแก่ปฏิคาหกผู้นั้นย่อมประสบบุญมากออมมาขามานพได้ฟังพุทธวิสัชนาแล้วก็เกิดกำลังใจว่าตัวเองน่ะได้บุญแล้วแต่ก็ยังไม่คลายความสงสัยจึงทูลถามต่อไปว่าอุไดเป็นขครหัหั์ควรแก่การขอ เป็นทานนบดีมีความต้องการบุญให้ข้าวน้ำบูชากับคนเหล่าอื่นในโลกนี้การบูชาของผู้บูชาอยู่อย่างนี้จะพึงบริสุทธิ์ได้อย่างไรพระบรมศาสดาทรงแนะนำว่าผู้ใดเป็นคารหัสควรในการขอ เป็นทานบดีมีความต้องการบุญให้ข้าวน้ำบูชาแก่ชนเหล่าอื่นในโลกนี้ผู้นั้นพึงให้ทักกินในยะบุคคลยินดีได้มาขามานบได้ทูลถามตรงๆว่าขอพระองค์แนะนำว่าจะเป็นทักขินในยะบุคคลเก่ข้าพระงองค์วยเถิดพระผู้มีภาคเจ้า ตรัสพยากรณ์ว่าชนเหล่าใดแลไม่เกี่ยวข้องหาเครื่องกังวลไม่ได้สำเร็จกรณียกิจแล้วมีจิตคุ้มครองแล้วเที่ยวไปในโลกชนเหล่าใดและราคะโทสะและโมหะได้แล้วมีอาสวะสิ้นแล้วอยู่จบพรหมจรรย์ชนเหล่าใด ปราศจากความโลภไม่ยึดถืออะไรว่าเป็นของเราไม่มีความหวังมีอาศวะสิทธิ์แล้วอยู่จบพรหมจันชนเหล่าใดละกามทั้งหลายได้แล้วไม่ยึดถืออะไรเที่ยวไปมีตนสำรวมดีแล้วเหมือนกระสวยที่ตรงไปชนเหล่าใด ปราศจากความกำนัดมีอินทรีย์ตั้งมั่นดีแล้วพ้นจากการจับของกิเลสเปล่งปลั่งรุ่งเรืองอยู่เหมือนพระจันทร์พ้นแล้วจากราหูสว่างสวยอยู่ฉะนั้นปรามพึงถวายทยธรรมบูชาในชนหล่อนนั้นตามการเถิดมาขามานกครั้นทราบคุณสมบัติของทักคิณน,นยะบุคคลแล้วก็ไตรตรอง ถึงบุคคลีนตนได้บริจาคทานให้ไปนั้นว่าไม่มีความบริสรุทธิ์กายวาจาใจไม่ได้อยู่จบพรหมจรรย์ดังพุทธปยากรเลยแสดงว่าก็ต้องได้บุญไม่เต็มที่เมื่อพระพุทธองค์ตรัสบอกทักขิณในยะบุคคลได้ก็แสดงว่ารองย่อมทรงทราบผู้เป็นทักขิณในยะบุคคล โดยปัญญาตัดสรุอย่างแน่นอนวันละก็ทูลถามว่าขอพระองค์ตรัสบอกความถึงพร้อมแห่งยันแกข่ข้าพระองค์ในเถิดข้าพระองจะได้บูชายันในถูกวิธีพระผู้เมีพระเจ้าตรัสว่าดูก่อนมาคะเมื่อท่านจะบูชาก็จงบูชาเถิดและจงทำเจตให้ผ่องใสในการนั้งปวงเพราะยัน ย่อมเป็นอารมณ์ของบุคคลผู้บูชายันบุคคลตั้งมั่นในยันนี้แล้วย่อมละโทสะเสียได้อันหนึง่งบุคคลผู้นั้นปราศจากความกำหนัดแล้วพึงกำจัดโทสะ,จะเจริญเมตตาจิตอันหาประมาณมิได้ไม่ประมาทแล้วหนึ่งเนืองทั้งกลางวัน และกลางคืนพึงแผ่เมตตาอันเป็นอัปปมัญญาภาวนาไปทั่วทุกทิศกรันละโลกแล้วย่อมมีพรหมโลกเป็นที่ไปเนื่องจากมาคะมนพมีพื้นฐานในเรื่องเกี่ยวกับพรหมโลกครั้นสดับเมตตาภาวนาจะเป็นทางไปแห่งพรหมโลกซึ่งตนเคยปฏิบัติมา ก็ศัทธาเรื่อมใสในพระผู้มีพระภาคเจ้ายิ่งขึ้นเพราะตนเองก็มีใจน้อมไปในพรมโลกอยู่แล้วเลยคิดว่าการเกิดในพรมโลกเป็นความบริสุทธิ์หลุดพ้นจึงทูนถามถึงทางไปพรมโลกว่าบุคคลจะไปพรมโลกได้อย่างไรกาแต่พระองค์ผู้เป็นมุนี ลงเป็นผู้เสมอดิพรมของข้าพงล์บุคคลจะเข้าถึงพรมโลกได้อย่างไรพระเจ้าค่าะพระบระมศา,ษา,ษาสดาตรัสว่าดูก่อนมาคะผู้ใดบูชายันครบทั้งสามอย่างผู้เช่นนั้นพึงให้ทักเคนยายบุคคลนั้งหลายยินดีได้เรากล่าวผู้นั้นว่าเป็นผู้ควรกับการขอ ร้นบูชาโดยชอบอย่างนั้นแล้วย่อมเข้าถึงพหมโลกจากนัพรุธธองค์ทรงอธิบายถึงเรื่องยันว่าคือการถวายทานต่อบุคคลผู้ควรบูชาที่จะต้องทำจิตให้เลื่อมใสทั้งก่อนให้ขณะให้และหลังให้และวทรงประกาศอริยสัจสี เึงนเป็นทางไปสู่พระนิพพานมาคมันนบครั้นได้สดับแล้วก็เข้าใจแจ่มชัดว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าคือสัพพัญญูผู้รู้แจ้งที่สุดและวิธีการทำบุญให้ได้บุญมากที่สุดก็ต้องทำกับทักขินในยยบุคคลและได้รู้ว่าหนทางไปสู่พระมโลกกระทั่ง ล่วงเลยไปสู่นิพพานนั้นมีหลักปฏิบัติอยู่ในพระพุทธาศาสนาจึงเกิดความเลื่อมใสได้ทูลปฏิญ,ญาณตนเป็นอุบาสกผู้ถึงไตรสรณคมเป็นสรณะตลอดชีวิตเห็นไหมจ๊ะว่าพระบรมศาสดาทรงเป็นผู้ฉลาดในการแนะนำหมู่ชน ไอห,หันมาศึกษาคำสอนอันบริสุทธิ์โดยไม่ได้ตำหนิลัทธิใดเลยคือจะทำบุญสงเคราะห์โลกหรือทำกับทักคินอาย,ยบุคคลก็ต้องทำด้วยใจใสๆแล้วถ้าจะให้ได้บุญเต็มที่ก็ต้องทำให้ถูกแหล่งแห่งเนื้อนาบุญด้วยบุญก็จะได้หนุนนำไปสู่เทวโลก เรามโลกและเขาถึงนิพพานในที่สุดดังนั้นท่านใดที่ชอบทำสังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือเพื่อนร่วมโลกหลวงพ่อขออนุมโมทนาบุญด้วยแต่อย่าลืมทำบุญกับประสงค์ผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเยี่ยมของโลกชีวิตของเราก็จะได้เข้าถึงความเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ ทั้งทางโลกและทางธรรมกระทั่งได้ไปถึงที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะในที่สุดนี้หลวงพ่อขอหนวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใ้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้นให้มีสุขภาพปานนามัยสมบูรณ์แข็งแรงมีอายุไขยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายให้มีดวงปัญญาสว่างสวยัยได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเทินธรรมกายเจดีมณีอน,นันตจักรวาลอำนวยสุขทุกสถานปราบนิพพานถึงสุดแห่งธรรมมาเธอท่านผู้ใจบุญมาช่วยคำจุนพระพุทธศาสนา าสนารวมกันสถา